บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคิวต่อไปมาสัมภาษณ์งานเลยนะครับ
นางสาวปารีณาไกรคุปต์
เอาเฮ้ยฮัลโหล มึงเอาเขาเข้ามาทำไม กูไม่อยากได้คนนี้มึงให้เขามาทำไมเนี่ยบริษัทเราจะเจ๊ง บริษัทเราจะเจ๊งเพราะคนพวกนี้มึงเข้าใจไหมเฮ้ยอ๋อครับไม่มีอะไรครับเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
สสพรรคพลังประชารัฐค่ะ
อ๋อได้ข่าวบุกรุกป่าเนี่ยคุณทำไปเพื่ออะไร
เอาแบบสนุกสนุก
สนุกเฉยคนด่าคุณทั้งประเทศเนี่ยคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอครับ
คือก็ยังโอเคนะคะ
แม่งเอ้ย หน้าด้านชิบหายผมไม่ได้ว่านะครับคุณเอ๋มีความสามารถอะไรบ้างครับ
ประกวดนางนพมาศตามวัด
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
ตอนเด็กๆหน้าตาดี
ขอโทษทีครับเมื่อคืนผมกินหนักไปหน่อยว่าที่บ้านไม่มีกระจกแน่นอนเลยว่ะผมเคยเห็นคุณเอ๋เล่น TikTok ด้วยใช่ไหมครับลองเต้นให้ผมดูหน่อยสิ ไปล้างหน้าดีกว่า ฮันแน่น้องๆครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมฟังพี่นิดนึงใครที่ชอบคลิปพี่และอยากไปติดตามพี่นะครับผมฝากน้องๆไปติดตามในช่อง YouTube ลุงอีกแล้วนะครับผมช่อง YouTube ลุงอีกแล้วนะครับผมเข้าสู่ 100,000 Subscribe ไว้ลิ้นพันกัน 100,000 Subscribe นะครับผมใครที่หาชื่อช่องไม่เจอไปตรงนี้เลยครับตามลูกศรบอกเลยครับผมไปที่หน้าโปรไฟล์และกดโลโก้ YouTube นะทุกคนแล้วมันจะไปหน้าช่องเองนะครับฝากด้วยนะครับผม YouTube ลุงอีกแล้ว